ผักหินผักสลัดหินบ้านเรานะ ตอนแรกเข้าใจว่าทากถ้าเราโรยทั่วๆสวนเนี่ย ทากอ่ะ มันจะไม่มากวนใจหรือกินหรือมันชิมแล้วไม่อร่อยมันก็จะไป ที่ไหนได้แม่เจ้า นางชอบกินกันมากกินจนเหลือแต่ตอนะคะทาก สวัสดีจ้า มาชมสวนของนุ่นบ้างนะจ๊ะ มาจะพามาดูว่านุ่นปลูกอะไรบ้างตามกันมาดูเลยจ้า มาดูจ้าสวน อันนี้นะจะปลูกอะไรนะ ใบเลื่อยนะจ๊ะใบเลื่อย น่าจะมีตัวอะไรมากินใบนะจ๊ะสังเกตได้ดู เดี๋ยวต้องเข้ามาดู ไม่โตนะคะไม่โต ไม่โตดินตรงนี้สงสัยมันเป็นดินที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะจ๊ะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องปรับสภาพดินใหม่ เดี๋ยวต้องปรับสภาพดินใหม่ อันนี้ก็ มะเขือยาวเขียวนะ ทันก็ได้กินนะจ๊ะไม่ทันก็ไม่เป็นไร นะ ปลูกช้านะคะเพราะว่าไปเมืองไทยมานี่จ้ะ อันนี้ใบแหว่งๆเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวดูก็รู้นะคะเพราะบางที พวกทากอ่ะเขาฉลาด บางทีเขาหลบอยู่ใต้เนี่ยค่ะ เขาหลบอยู่ใต้นี้ นะวันนั้นก็เอาออกมาจัดการ 4-5 ตัวนะ 4-5 ตัว ก็ ปลูกไปเรียนรู้ไปนะจ้าเพราะว่า ปลูกผักพวกนี้ที่แบบเป็นแบบ ถั่วฝักยาวเลยพวกนี้เพิ่งจะปลูกปีแรกนะจ๊ะถั่วฝักยาวไทยนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ถั่วฝักยาวไทย กำลังเลื้อยนะจ๊ะ เลื้อยไปนู่นละ จะออกดอกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ จะออกดอกเมื่อไหร่ ไม่รู้จริงๆข้างนอกที่เห็นเป็นแท้งน้ำก็คือน้ำฝนนะจ๊ะ ลองเอามาใช้รดน้ำนะ แล้วก็ตัวปั๊มที่เห็นอยู่ข้างนอกเป็นกล่องดำๆนั่นน่ะ ก็คือว่าจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะพอเรามีป้ายน้อยๆอยู่เดี๋ยวจะบอกนะคะ นี่จ้า ถั่วกำลังออกกำลังงาม เขาต้องมีที่เกี่ยวนะคะแต่ว่า ปีนี้ทำไม่ทันจริงๆดู เขาก็อยากเกี่ยวนะ นี่ ก็ ปีหน้าสงสัยได้ปรุงดิน ในแว็กฮูสใหม่นะจ๊ะในบ้านปลูกผักใหม่ ปลูกก็ไม่ค่อยโตนะคะดู ขนาดว่าปุ๋ยก็ใส่อะไรก็ใส่นะคะ แต่เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะปุ๋ยหมักเอง นี่จ้ะ ไอ้พวกนั้นอะที่3ต้นนี้นะคะปลูกนานแล้วนะแต่เขายังไม่ค่อยโตแต่ก็เริ่มโตแล้วเห็นไหมคะโตช้า แต่อันนี้ปลูกที่หลังเลยจ้ะนี่เห็นไหม ปลูกที่หลังนะคะ ดู โตไวมากค่ะนี่ปลูกลืมๆ โตไวมากมะเขือเปราะน่าจะเป็นเปราะเล็กนะคะอันนี้ เปราะเล็ก ปลูกพอเราเพาะแล้วเราก็เลยไม่อยากทิ้งเขานะคะก็เลยแยกเขา โตทันกินก็ทันนะโตไม่ทันกินก็ไม่เป็นไรเอาไว้ศึกษานะจ๊ะ อันนู้นก็ นานหลายเดือนแล้วนะจ๊ะ แกนค่ะแกน เขาดินเขาน่าจะไม่มีคุณภาพหรือไม่งั้นก็ อาจจะมีอะไรที่แบบ ทำให้เขาโตช้านะคะ โตช้ามากๆค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พอดีเหลือบไปเห็น แป๊บหนึ่ง มาแล้วนะจ๊ะมาแล้ว ได้แล้วก็มาแล้วนะ เห็นไหมคะ พวกเพี้ยพวกอะไรพวกนี้เห็นไหม นี่จ้ะจะทำให้ไม่โตนะจ๊ะจะทำให้ไม่โต แล้วเขาก็จะแพร่ไวมาก ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะไปหาอะไรมาฉีดนะ เดี๋ยวจะต้องศึกษาดูว่าเอาอะไรมาฉีดเขาถึงจะ ไปนะจ๊ะเพี้ยมาแล้วจ้ะเพี้ย หลังหน้าฝนก็จะเป็นเพี้ยนะ นี่จ้ะ ต้นหอมก็ตัดไปแล้วนะ แต่นี่ก็โตขึ้นมาใหม่ไวมากเดี๋ยวจะตัดอีกรอบนะคะเพราะว่าก่อนหนาวจะได้อีกรอบนึงนะจ๊ะ ถ้าเขาลงต้นข้างล่างอย่างนั้นแล้วนะคะ เขาก็จะมาขึ้นต้นข้างบนพวกนี้นะ ออกลูกออกหลานไวมากนะคะ กำลังออกดอกด้วยเนี่ยดูดิ ต้นมะเขือกำลังออกดอก กำลังงามนะคะกำลังงาม นี่ อันนี้ก็กำลังออกดอกค่ะ ช่อเล็กกำลังงามค่ะ นี่จ้ะ แสงไม่ค่อยได้เพื่อนๆแสงสะท้อนมากอันนี้จ้ะ นี่ กำลังงามค่ะ ดีนะคะที่ไม่เห็นเพี้ยก่อนนะเดี๋ยว เราต้องกำจัดเขานะคะ ต้องเอาเขาออกไป วิเวกข้างนอกแน่ๆเลยนะ อันนี้ก็ มะเขือเหมือนกันนะจ๊ะ ต้นงามแตกแขนงดีนะจ๊ะ อันนี้ก็กำลังออกดอกจ้ะ ข้างบนก็กำลังเห็นไหม อันนู้นก็น่าจะเป็นมะเขือ พร้าวเหมือนกันจ้ะ นี่จ้ะ มะเขือพร้าวจะมีไม่เยอะนะจ๊ะ คือว่าก็แบ่งๆไปก็มีเหลืออยู่แค่นี้ตอนนี้นะคะ นี่จ้ะ ปลูกไม่เยอะค่ะ ปลูกเพราะว่าชอบมาดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ นี่จ้า ผักสลัดนะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปทำ สลัดผักกินค่ะ มุมของสลัดก็กำลังงามนะจ๊ะ นี่จ้ะ ไปดูข้างนอกกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก ข้างนอกก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ ก็ ปลูกแค่พอได้ดูนะคะ พอได้ออกกำลังกายนะ นี่จ้ะ มีถังเขียวข้างล่างนะคะ ที่ว่าเพี้ยลง เดี๋ยวจะเอาเขาออกก่อน ก่อนที่เขาจะลามไปถึงคนอื่นนะคะ หลังหน้าฝนแล้วก็เป็นประจำค่ะ เพี้ย จะลงนะคะ ล่ำลาช่วงฤดูใบไม้ต้อนรับฤดูใบไม้ร่วงนะคะ นี่จ้ะ ก็ข้าวของก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ดู ไปดูข้างนอกเลยค่ะ นี่ <laughs> เอาสะระแหน่มาไว้นี่นะจ๊ะ เพราะว่าเขาจำกัดพื้นที่ นี่จำกัดพื้นที่ คือเขาเลื้อยเหมือนวัชพืชนะเพื่อนๆ เราก็ไม่อยาก เอาเข้าไปไว้ ข้างใน เพราะไม่งั้นเขาจะเลื้อย คือไปเรื่อยนะจ๊ะ คือต้องถอนทิ้งอย่างเดียว อันนี้สะดวกและง่ายกำจัด คือกำจัดบริเวณเขานะคะ นี่จ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็มีนะพริกหยวกแต่พริกหยวก ไม่เชิงหยวกนะคะ ก็ออกเผ็ดนิดนึงนิดนึงต้นนี้ นะ ต้นเดียว ต้นเดียวก็ได้ชื่นชมนะจ๊ะ มีก็คงได้กินอยู่นะ <laughs> เนี่ยจ้ะ ไปต่อจ้ะ มาอีกมุมจ้า อีกมุม อันนี้นะ มุมนี้มุมไม่ใหญ่จ้ะ มุมน้อยๆหนึ่ง แตงกวา แตงกวาเขาเหมือนเขาเร่งตัวเขามากเลยนะ เขาเร่งตัวเขามากนะ เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เขาเร่งตัวเขามาก นะครับ คือเพาะ โอ้ยเพาะสายมากค่ะ เพาะช้ามาก แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ ผักหิน ผักสลัดหินบ้านเรานะ ตอนแรกเข้าใจว่าทาก ถ้าเราโรยทั่วๆสวนเนี่ย ทากอ่ะ มันจะไม่มากวนใจหรือกิน หรือมันชิมแล้วไม่อร่อยมันก็จะไป ที่ไหนได้ แม่เจ้า นางชอบกินกันมาก กินจนเหลือแต่ตอนะคะ ทาก ผักหินนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวปีหน้าลองเอาใหม่ ลองเป็นพวกผัก เขาเรียกอะไรล่ะ โหระพานะคะ จะใช้โหระพาแทนนะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็นุ่นก็จะเอาโหระพามาใส่ นะ ก็ไม่ได้ไล่ 100% นะเพื่อนๆ ก็ เป็นส่วนหนึ่งเฉยๆนะ เป็นส่วนหนึ่ง ช่วยส่วนหนึ่งนะจ๊ะ นี่ อันนี้นะจ๊ะ น่าจะได้กินอยู่นะ น่าจะได้กินอยู่ เขาติดแล้วนะคะ มะเขือเทศ ที่นุ่นบอกว่าเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดเขาจะได้โต หรือว่าดอกที่เขาโตแล้วอ่ะ มันจะได้ไปเลี้ยงลูกให้โตไว ให้โตไว เขาจะได้แบบว่าเราจะได้ผลผลิตนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดยอด เขาก็จะต่อยอดของเขาไปเรื่อยๆ พวกธาตุอาหารสารอาหารทั้งหลาย มันก็จะมาเลี้ยงพวกดอกพวกยอดที่เขาต่อพวกนี้ค่ะ นี่ พอเด็ดแล้วนุ่นก็ไม่ทิ้งนะคะ นี่ ถ้าเรายังมีพื้นที่อยู่ก็ใส่นะคะ พอดีเห็นไอ้เจ้าสามต้นเนี้ย เขาไม่โตสักที ก็เลยเอามาเสียบไว้ตรงนี้ นะ <laughs> พอเสียบปุ๊บมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ ลูกอิจฉานะจ๊ะ ทางนู้นก็เลยงามเลย เห็นไหม แต่คิดว่าไม่ทันหรอกค่ะ งามได้ก็ไม่ทันนะจ๊ะ นี่งามได้ก็ไม่ทัน นะ มะเขือม่วงมั้ง อันนั้นนะ แล้วก็อันนี้กำลังติดดอกจ้ะ เด็ดมากำลังติดดอก นี่ เนี่ยจ้ะ เห็นไหม ได้ลูกแล้ว นี่เห็นไหม เด็ดมาเราก็ไม่ได้ทิ้งเขานะคะ ไม่ได้ทิ้งเขา เด็ดมาเราก็มาเสียบ มีพื้นที่ก็เสียบ มีกระถางใส่ดินหน่อยก็เสียบไว้นะจ๊ะ หน้าร้อน ไม่ได้แบบเพื่อกินเพื่อแบบเพื่อขายอะไรเป็นล่ำเป็นสันนะคะ เราได้ออกกำลังกายด้วย เราได้ดูด้วย ได้เรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผลผลิตให้เราได้กินได้ชิมนะ แล้วก็ถือว่าเป็นการทดลองด้วยนะจ๊ะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็นั่งยิ้มนะคะ สำหรับคนที่ว่ามือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็ มันก็ถือว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบ ตื่นเต้นนะคะ อยู่ดีๆหักออกมา มาเสียบแล้วเขาก็เกิดเฉยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ยอดนิดเดียวเพื่อนๆ ต้นเดียวได้ 2-3 สายพันธุ์เลยนะ อันนี้
คลิปนี้จะยาวไปหน่อย
กับอันดำๆนั้นเนี่ยนะคะ
ยังไงมาต่อกันคลิปหน้านะจ๊ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
คนละพันนะ มาเสียบเห็นไหมคะ อยู่ด้วยกันได้จ้า แล้วก็มีถั่วฝักยาวม่วงนะ ไม่น่าจะเป็นนะคะ ปีนี้ไม่น่าจะเป็นแต่ว่าก็เรียนรู้ไป